National Team ทีม สี่ ดาวระดับท็อปที่จะมาพาใครหลายๆ คนผ่าน Content ยากๆในเกมนี้ Bennett Xiangling Xingqiu ทำไมทีมนี้ถึงมี damage แรงขนาดนี้ และเราจะบิวทีมนี้ยังไงดี ในคลิปนี้ผมได้อธิบายสั้นๆไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมมาบอกทุกคนก่อนว่าผมสตรีมใน Twitch ทุกวันอังคารถึงเสาร์นะจ๊ะ ไม่แน่ตอนนี้ที่คุณดูคลิปนี้อยู่ผมอาจจะสตรีมอยู่ก็ได้ ลองแวะเข้ามาจอยกันได้ โอเค ไปเข้าเรื่องกัน หลายๆ คนอาจจะสงสัยทำไมต้องชื่อ National Team หรือทีมชาติ นี่คือชื่อที่ตั้งขึ้นมามาขำมีมีมของชาวจีนนะครับ มันมีอยู่หลายเหตุผลที่ชื่อนี้ บางคนก็บอกเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่เก่งมากๆ และชาวจีนจำนวนมากเลยแหละ ใช้ทีมนี้ในการผ่าน Abyss community จีนเลยส่งทีมนี้ไปเป็นทีมชาติซะเลย บางคนก็บอกว่าเพราะทีมนี้มีตัวละครจีนเป็นส่วนใหญ่เลยเรียกทีมชาติ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะแบบไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นชื่อขำๆแล้วกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก ก่อนจะไปดูวิธีบิวกันเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าทำไมทีมนี้มันถึงโหดขนาดนี้ หลายๆ คนก็ได้เห็นจากคลิปที่แล้วของผมไปแล้วนะครับว่ามีคลิปหนึ่งใน Bilibili ที่ใช้ทีมนี้ลง Abyss ชั้น สิบสอง ได้ เก้า ดาว โดยใช้แค่อาวุธ สี่ ดาวแถม artifact ยังธรรมดาธรรมดาอีก คลิปเนี้ยเป็นตัวบ่งบอกเลยแหละว่าทีมนี้มันโหดและราคาถูกขนาดไหน เหตุผลที่มันโหดขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วนี่เป็นทีมตัวละคร ห้า ดาวในคราบ สี่ ดาวยังไงล่ะ Bennett Xiangling Xingqiu ทั้ง สาม ตัวละครนี้เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าเก่งระดับเท่าๆกับ ห้า ดาวด้วยซ้ำ ฉะนั้นจริงๆก็ไม่แปลกหรอกที่ทีมนี้มันจะโหดเนี่ย Bennett ตัวละคร healer และตัว buff ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ แต่ถึงแม้จะเป็นตัว support เนี่ย Bennett ก็เป็นตัวละคร carry ระดับ top ของเกมเหมือนกัน อย่างที่คนเขาว่ากันนะครับทุกความสำเร็จมี Bennett เสมอนะ Xiangling ตัวละครฟรีอีกตัวที่ ulti แรงเกินไป แรงขนาดนี้อย่าเป็นตัวฟรีเลยครับ Xiangling นั้นแม้จะมีปัญหาเรื่องการเก็บ ulti เนี่ย แต่พออยู่คู่กับ Bennett ในทีมเนี่ย ปัญหานั้นก็หมดไปชิวๆ Xingqiu อีกตัวที่ทั้ง ulti และ skill E แรงโคตรๆผมอวย Xingqiu มาทุกๆคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะหยุดมันไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่คือ สาม ตัวละครหลักในทีม National Team นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว flex ที่เราจะใส่ตัวอะไรมาก็ได้ตามใจเรานะฮะ มันมีตัวเลือกให้มากมายแหละ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ชงหยุนไม่ก็ซูโครสกัน หรือจะเป็นตัว sup ตัวอื่นก็ได้หมดนะครับ ถ้ามี ห้า ดาวของจงหลีก็ใช้ก็ได้ ขอแค่ตัวละครตัวนั้นไม่มาทำลาย mechanic หลักของทีมนี้ก็พอ ซึ่ง mechanic การทำ damage หลักของทีมเนี้ยก็คือ Xingqiu และ Xiangling นั่นเอง เราต้องการให้ Xingqiu แปะธาตุน้ำเป็นออร่าเสมอ และให้ ulti ของ Xiangling นั้น wave หรือระเหยให้มากที่สุด จุดนี้คือ damage หลักของทีมนี้นะครับ Bennett สามารถเป็นตัวละคร damage หรือตัว sup ก็ได้ตามที่เราอยากจะบิวนะครับสำหรับทีมในคลิปนั้นผมให้ Bennett เป็น on field support หรือตัวละคร support ที่อยู่ในสนามมากที่สุด damage ส่วนมากของทีมนั้นมาจาก Xingqiu กับ Xiangling แต่เราก็สามารถให้ Bennett เป็นตัว damage ได้เหมือนกันนะครับซึ่งวิธีบิวนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกที เรื่อง Rotation ในทีมนี้นั้น ผมแนะนำให้ไปดูคลิปของ Tenten ที่ได้อธิบายวิธีการสลับตัวหรือ combo ต่างๆ เกี่ยวกับทีมนี้ไว้อย่างละเอียดแล้ว ผมจะทิ้งคลิปไว้ใน description เลยนะครับ ดูกันแล้วอย่าลืมกด sub ช่อง Tenten กันด้วยล่ะ ช่องดีๆมีไว้ต้อง sub นะแล้วก็อย่าลืม sub ช่องผมด้วยนะ อีกข้อดีหนึ่งสำหรับการบิวทีมนี้เนี่ยคือความคุ้มค่าของมัน ก่อนอื่นเลย หลายๆคนคงจะมีทีมหลักของเราอยู่แล้วแหละ ซึ่งผมก็เดาว่าทีมหลักของพวกคุณเนี่ยก็น่าจะโหดอยู่แล้ว แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่มีทีมที่ สองทำให้เราลง Abyss ไม่ได้ ทีมนี้ก็เป็นตัวเลือกทีมที่ สอง ที่ดีมากๆ หนึ่ง คือราคาไม่แพง เราไม่ต้องอัพเลเวลเยอะนะครับ Artifact เองก็จะไม่ดีมากก็ได้ ทีมนี้ก็ยังแรงอยู่ดีเนาะสองคือถ้าเราบิวทีมนี้ทิ้งไว้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเสียดายเลยว่าจะไม่ได้ใช้ในอนาคตนะครับ Bennett Xiangling Xingqiu นั้นเป็นตัวละคร sup carry และก็ support ระดับ top tier ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราได้ใช้ตัวพวกนี้ต่อแน่นอนถึงแม้ว่าเราจะมีทีมใหม่นะฮะ มาที่เรื่องการบิวทีมนี้กัน เรื่องเลเวลนั้นจุดที่ผมแนะนำก็คือเลเวล เจ็ดสิบทับแปดสิบ และไม่จำเป็นต้องไปมากกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครมีของและอยากจะอัพเนี่ยก็พาไปไกลกว่านั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับอาวุธ ห้า ดาวนั้นผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะในคลิปนี้ สั้นๆก็คือถ้าเรามีอาวุธ ห้า ดาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะดีกว่า สี่ ดาวที่เรามีกันอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเรามี ห้า ดาวเหลือให้ตัวไหนเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ให้ตัวนั้นเลย ต่อไปเราจะไปเจาะกันทีละตัวเลยนะ เริ่มกันที่ Bennett กันก่อน Bennett ทีมนี้เนี่ยมี สอง สาย อย่างที่ผมเคยบอกไว้ทั้งสาย damage และสาย support มาดูที่สาย damage กันก่อน เรื่องอาวุธนั้น Festering Desire เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีผมก็แนะนำ Favonius ไม่ว่าจะทั้งสาย damage หรือสาย support นะครับทีมเราจะได้ ulti กันสม่ำเสมอขึ้นสำหรับ Artifact นั้นถ้าเล่นสาย damage ให้ใส่ สี่ Crimson ดีที่สุดนะครับสำหรับสาย support ก็ใส่ สี่ Noblesse ไปเลย จริงๆสำหรับเรื่องการจัด Artifact นั้นผมอธิบายอย่างละเอียดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้เลยนะฮะแนะนำให้ไปดูกันด้วยนะ เรื่องการอัพพรสวรรค์นั้นถ้าเราเล่น sup เนี่ยเราอัพแค่ ulti ไปให้สุดเท่าที่ทำได้เลย แต่ถ้าเราจะเอา damage ด้วยเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพ skill E มาที่เลเวลหกถึงเลเวลแปดด้วยเช่นกัน ส่วนการโจมตีปกตินั้นไม่จำเป็นต้องไปอัพมันก็ได้นะฮะ มาต่อที่ Xiangling ในเรื่องอาวุธนั้นเราจะมาดูที่ stat ของ Artifact เราด้วย ถ้า Artifact เรามี อี อาร์ ไม่พอเนี่ย ผมก็แนะนำว่ายังไงก็ให้ใส่ Favonius แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องเน้นให้ ulti มา off cooldown ให้ได้ แต่ถ้าเรามี อี อาร์ พอแล้วเนี่ย เราสามารถไปเลือกชิ้น damage ชิ้นอื่นอย่าง Dragon's Bane ได้ Artifact นั้น สี่ Crimson คือ best ที่สุดในทีมนี้นะครับ แต่ สอง Crimson สอง Noblesse ก็ใช้ได้เช่นกัน เรื่องพรสวรรค์นั้นผมแนะนำมาให้อัพ ulti มาที่เลเวลแปดเลยนะครับ ส่วน skill E นั้นไม่ต้องไปสนนักก็ได้ แต่จะอัพมาที่เลเวลหกก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ มาที่ตัว main ตัวสุดท้าย Xingqiu สำหรับอาวุธนั้น Xingqiu มี best in slot อยู่แล้ว นั่นก็คือ Sacrificial Sword แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็ใส่ Favonius ก็ได้เช่นกัน Artifact นั้นก็ สอง น้ำ สอง Noblesse ไปเลยนะฮะ และพรสวรรค์นั้นก็ให้ ulti มาที่เลเวลแปดและ skill E อยู่ที่อย่างน้อยเลเวลหกนะฮะ นั่นก็คือการบิวของทั้ง สาม ตัวละครหลักสำหรับชงยุนนั้นจริงๆ เราอาจจะไม่ต้องอัพมาเท่าทั้ง สาม ตัวหลักก็ได้ เพราะชงยุนนั้นเป็น damage ส่วนน้อยในทีมนี้ แต่จะอัพมาเท่าเพื่อเพิ่ม damage ก็ได้นะฮะ อาวุธเนี่ยใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ จะเป็นอาวุธ craft อย่าง Prototype ก็ได้ หรือจะใส่ Sacrificial ก็ได้นะครับ เพื่อมาให้ E ได้ สอง รอบ Artifact นั้นเป็น สอง น้ำแข็ง สอง Noblesse หรือจะ สี่ Noblesse ก็ได้ ถ้าเราไม่มีตัวที่ใส่ สี่ Noblesse อยู่แล้วในทีมนี้ และสำหรับใครที่ใส่ซูโคสนั้น Sacrificial ก็เป็น best slot ของตัวละครนี้นะครับ และสำหรับ Artifact นั้นก็ใส่สีลมมาเลยเพื่อ buff damage เนาะ สำหรับเรื่องกลุ่มดาวของทีมนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับ ถ้าเรามี ซี ศูนย์ ทุกตัวเราก็เล่นได้อย่างไม่มีปัญหาเลย กลุ่มดาวในทีมนี้มีไว้เพื่อเพิ่ม damage เท่านั้น ฉะนั้นยิ่งมีกลุ่มดาวก็จะยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ และสำหรับขัดเกลาอาวุธก็เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีเนาะ เมื่อเราจัดบิวจัดตัวละครเรียนรู้ rotation ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย ผมการันตีได้เลยนะครับว่าทีมนี้จะช่วยเราผ่านเกือบทุกๆคอนเทนต์จริงๆ ไม่แน่อาจจะทุกคอนเทนต์เลยด้วยซ้ำนะฮะ Yep ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ National Team สั้นๆ ในคลิปนี้ ผมแนะนำให้หลายๆคนลองเอาทีมนี้ไปใช้กันเนาะ เพราะไม่ใช่แค่ว่าทีมนี้มันแรงอย่างเดียวนะ ทีมนี้เล่นสนุกมากๆด้วยนะฮะ เรื่อง combo นั้นก็อย่าลืมไปดูคลิปของ Tenten กันล่ะ คลิปนั้นสอนไว้ละเอียดแล้วนะฮะ ผมทิ้งไว้ใน description เลย ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์ Genshin อะไรอีกเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กันไว้ด้วยล่ะ ผมจะนำคอนเทนต์คุณภาพให้ทุกคนอีกแน่นอนนะฮะ และก็อย่าลืมไปจอยกันใน twitch dot tv slash arcanonz นะครับสตรีมทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ตอนหกโมงเย็นนะครับ มาเจอกันได้ ผมสตรีมอยู่เสมอนะครับ แวะมานั่งชิวๆในแชทกันได้นะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปมากๆนะครับ วันนี้ผมไปแล้วจ้า บ๊ายบาย